ผูกแขนแล้วพี่น้องก็ยังทางถ่ายคลิป
อืม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
มาดีพี่น้อง ข่าวแรกนำกันเด้อ
แต่ผูกแขนผัดบ่มาถ่ายเนาะ
อืม บอลอันนี้บอลมุงมาซาเมียใหม่พี่น้องไง
แล้วเมื่ออยู่น้ำเมียแล้วล่ะบ่
อ๋ออยากอยากสบายดีบ่ลูกสบายดีไหม
สบายดีนะแม่ลูก
ถุงยาไหม ถุงยา
อืม
เอ
สบายดีแน่แน่
อ
อยากเป็นผู้กำกับกล้อง
เป็นมือกล้อง
อืม อยากเป็นมือกล้องแล้วแบบ
น้ำมงสิไปนั่นพี่น้องเอ้ย
อืม
น้ำมงสิไปทำงาน
ก็เลยผูกแขนในผ้าขาว
อยู่ไปแล้ว อยู่ภาคใต้ของอันประเทศลาวน้องพี่น้องแขวงอันอัตตปือพี่น้อง
ไต่สุด
อืม เลยบักเซ่ลงไปคุณเนาะ
แม่น
ออโต้เด้อพี่น้องเด้อเห็ดกล่องเด้อ
ดำน้ำได้ปฏิมา
สบายดี
โอ้สบายดีอยู่ไว
มา
อยากจับเอง
เอาไปหอกกล้องแม่ลูก
ๆคนที่เป็นมือกล้อง
โอ้
มือสองให้มือกล้องแหละ
ย
มาพี่มาพี่มานั่งพี่
จักเป็นมือสองให้มือกล้องแล้วพี่น้องเอ้ย
มันบัดตัดต่อบ่ได้ถ้าพี่น้องเอ็นโทรศัพท์มันความจำมันจะเต็มแต่ต้องถ่ายอ่ะ จบรวดเลย
มาพี่มานั่งมาไหม
ไปไปนั่งแมวไว้
มาพี่มาพี่
มานั่งอาแม็กไว้ไว้
โต๊ะ มือสนแล้ว
มานั่งอาหลาไว้ลูก
ก็เห็นกล้องเลย
ไปปะ
พูดไปหาหญ้าพูหาหญ้าไว้
เห็นพ่อเห็นเห็นพ่อเห็นเลย
หาหญ้าดู
เอาพี่เอา
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
ใส่เกลือเอาแรกบ่
มันจะไปเหรอ
มันเห็นพ่อจับเลย
สาหัว
ป้าลูกป้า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  ป้าป้า
ท่านผู้ชมเห็นตาล่าแล้วเห็นแต่นิ้วมือ
มาเด้อลูกมาเด้อ ตามผู้ชมกับ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มือแก้วได้ลูกเลย
สาหัวแหละพอใจมาก
อ่ะลูกอ่ะ
บ่ให้เพิ่นถ่าย ท่านผู้ชมก็ มึงดูอะไรเป็นยานบางครั้งถ่ายจะเสืออะไร อ้าวถ่ายได้ไหนอะไรเอามือบังกล้อง
อืมเอามือบังกล้องลูก
อย่าเลยล่ะ
เบิ่งเบิ่งพอเห็นพอเห็น
เอาสบายดีลูกล่ะ เจ้าสบายดีลูกเออสบายดีอยู่กันนะ เอาสบายดีอีกลูกสบายดีอีก เครียดบริจับมือกล้อง สบายดีนะลูก สบายดีลูกหล่ะ สบายดีเลย เครียดบ่ได้จับกล้อง
อยากเป็นตากล้องนี่แหละ
อ่าจับกล้องอัดไว้
ผู้ไปโยนเมียวไปผู้โยนเมียวไป
มันกลับกล้า
นี่เด้โทรศัพท์เอามุงนี่
เอามามูมาโทรศัพท์มา
เอาดีเจหายเบิ่ง
โอ้ โอ้ โอ้ยไปทางนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหางกับเขาได้ของเข้มได้บัดนี้ โอ้ยบ่ได้กินเลยข่อย สบายดีเด้อพี่น้องผมแม็กจนด่า
อืม
ยังไง
อ๋อมาพริกกับซอกหน่อย
ถึงจะเอาอีกล้อ
อืม
พริกลอกแกงใหม่
อืม
อีกล้อหน่อยหน่อย
มันหน่อยน้อย
ไม่เห็นเรียกยังงง
เดินท่อน้ำประปา ในเมือง
เดินถอยหน้ากับป้าเนี่ย
วันเท่าไรถามเมื่อกี้
ว่าเราแสนกว่าบาทพี่น้อง
วันละแสนหา
กบาทยันไปมือเดียวอยู่
แสนหา สิบพันกีบ
ไปมือเดียวบ่คำ
วันละ วันละแสน หนึ่งแสนหาหมื่นกีบพี่น้อง เป็นเงินไทย สองร้อย
ประมาณสองร้อยห้าสิบ
ฮอดอยู่บ่
บ่ฮะ
บ่ฮอดแม่นบ่
บ่ฮอดเนาะ
สองร้อยมาแสนสามสิบสี่
แสนสามสิบ
แสนสาม
เลยเด้อ
พัน
เลย
อืม
แสนสามสิบสี่เลย
นะ
ประมาณ
ส่งหน่อยเศร้า
ประมาณสองร้อยสิบ
สองร้อย
สองร้อยเก้าบาทนี่แหละได้แหละ
มา อำนาจจะเห็ด บ่มี แนวเห็ดเนาะ ไปหาทางใดเงินจักแนวหา
ไปประมาณพุ่นแหละ
เนี่ยพริกแกง
กินข้าวเออกินข้าว ดำหน้าพุ่นแหละจังสิมาดำหน้าเอาเถอะ ภายหน้าหุ่นใส่บอแม็กเนาะ
ไป
เอาแม็กได้พุทธะ
ภายหน้าให้บอแม็กไทยสอดหา ให้บอแม็กลุย ตักแบงแล้วปีนี้ไอ้แบงแล้วเฮียนไทยนำ
บ่แม็กซี่เฮ็ดหยังเด้อ
ใช่แล้วว่าแบงเหรอ
อยู่ในบ่
แบงเอ้ย
อืมสิสิลองเลย ปลาหอยพ่อมัน
เอาบอกกันก่อนไหม
อืมมันอยู่เนาะ
ช่องหน่อย
ตื่นมาก็ให้พ่อติดจักรถไว้ให้พ่อ
อีพ่อกระติดจักรถจะได้หรือบ่
<laughs> บ่เจ้าแหละ
แม่อีพ่อ
คิดว่าให้แบง
อ๋อ
<laughs>
กูเนี่ย
อืม
คิดว่าให้แบงแล้วก็
ต้องเมื่อปักซอง
อืม
อืม
บัตรรถดับนั่นมันเนี่ยเห็นได้บัตรนี้
จอดอยู่หั่นแหละ
สัญญาณมันบ่มีสัญญาณลูกหลานแป๊บนึงใจเย็น
ตอนเที่ยงก็เปลี่ยนกันขึ้นมากินข้าวแล้วบ่ให้มันดับ
เอาแม็กกับอันบ่ร้านบ่
อืม
อืม
ตายอ่ะ
กันดับมาติดจักบ่ได้
พอดีสิเขาแต่ห้องหมออย่างอ่ะ
ได้เลิกเห็นหน้า
ว่ามีคนกินอ่ะนะ ติดจากรถไทยได้พี่น้อง
เป็ดมาเลย ไปว่า
คนในเพื่อนอย่างนี้เรามง รับไก่นะ ติดได้แล้วก็เบาเซ็ง อีพ่อก็ติดได้อยู่ตอนใหม่ๆ ตอนรถเนี้ยเดี๋ยวนี้รถมันเถ่าอะไรพี่น้องรถนะ มันติดง่ายกว่าเก่าเอ้ย
ๆเบิ่งเบิ่ง เบิ่งแบบคุณชายเลยนี่
จังว่า
รถเถ่ารีพอเถ่าพูดเนาะ
รถกะ เขาจะเปลี่ยนน้ำมันก็คือว่าสองพันกว่าเนี่ยมันบ่ทนคือตัวเก่า
อันไหน
แกนมันน่ะ
หืม อืมสิบห้าปีแล้ว
สองพันปลายพอ
สิบสี่สิบห้าปี
ถาม
อืม
ซื้อซื้อปียัง
เราเพลงบ่ถือแกนะ
ปีสองพันสิบ
สี่ปี สิบสี่สิบห้าปีแหละ กูจิ๋วไหนกู ติดจักรตะบิด
รถเขาจะตอกสติ๊กมันนี่สำรางเฮาเบิดก็ยังเฒ่าเบิดเลย
ติดจักรตะบิดเนี่ย ควันออกนั่นเองหมองเตาลีนมัน <laughs> มันตีกัน
โอ้ยมันตีกาบเนาะ
อืมจริงครับ
ตบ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 
พ่อมึง พ่อมึงประจำ
เพราะมันเสียงมันจังดัง
ห้องแห้งมาถึงมัน
อืมแห้งกว่าเทิง
มันอะไรตีกลับ
ฮะเอาซื้อจากอันก่อนสี่ปีเนาะสามปีสี่ปีเนาะจังซื้อให้
สุดท้ายก็อยากสอบ รถจักรก็อยากสอบ
อียังกินเหนียวได้สมกัน
แต่มันมีแนวสอบ ก็เลย
ในสัญญาตายเลย
บ่อยากจักอย่าง
น้ำมันรถไถเราอ่ะ
อยากเอารถเฮาไปเฮ็ดเองเนาะ
ผู้นั้นนะบ่เฮ้ยผู้ไม่เห็นให้อันอย่าท่านะบ่
ตะกี้ยังบ่เว้าเนาะ
ความจำเต็มพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้มันตัดไปเอง
อืม
เลยหลบหลบวิดีโอเก่า
มึงกับบ่เว้าตะกี้เอาไป
บ่มีเงินนั่นแหละเนาะ
เขาขอรถเล่มใช่นี่แหละ
แล้วอัน
เดี๋ยวสิลงหน้าเลย
แล้วแบบเขาอัน
ก็อยากหามันดี
อ๋อเดี๋ยวเฮามันก็บ่ได้เป็นหยังจากมันก็ยังแหน่
เปลี่ยนยัง เปลี่ยนยังมัน
มันเปลี่ยนยังแบบไปสอบมันไว้นี่แหละ
ว่าเปลี่ยนพวกเปลี่ยนลูกสูบ
โอ้เปลี่ยนยังยังดีอยู่
มันดีใช้ไปเบิ่งอะไรเนี่ยสะ
พี่น้อยเปลี่ยนซีนมัน
ปีนี้ เนาะเป็นปีที่แล้วช่องเถื่อบ่
จังสิ้นมันบ่ดี
มันบ่ดี
อืมซีนบุรีสั่งมาห้องแท้มาใส่มา
ให้เขามาเห็นหายเนาะ มันก็ประจัก
เจ้าสั่งมาเองให้เขามาใส่ให้ สั่งซีนมันน่ะ
ในจักปีว่าได้สองปีแล้วเนาะเอาใส่เอง มันจะเอาซื้อใส่เอง อื้อ เฮาตั้งแต่เฮาเฮ็ดนาเนาะ
ซีนนั่น
ตั้งแต่เฮ็ดนา
เขา
อ่า
ท่านสร้างนะส่วนลายเขาจะเอาตัวเขาขายขายดีเนาะขายดียังไง